มอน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 มอ
นี่คืออาการของคนไม่มีอะไรจะทำเนี่ย
น โอ้ยมาเป็นแถวเลยอ่ะดูดิ
เออไม่มีอะไรทำกันทุกคนเลยดูดิ
โอ้ ดูดิโอ้โหพระจันทร์เต็มดวงอย่างสวยเลยอ่ะ
เออเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ล้มล้มล้ม
<laughs> ล้มกันระเนระนาดเลย
เดี๋ยวโอ้โหหล่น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 โอ้นี่คือความสามัค้คีนะทุกคน
โอ นี่สามัคคีคือสามัคคีเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยหล่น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 อีกแล้ว
เฮ้ยพี่เอกว่ารถตัดหญ้ามันเยอะไปนะ
เออสงสัยมันเยอะเกินไปเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเดี๋ยวขอขาดตอนก่อนนะแป๊บนึงเออขาดตอนก่อนฮึบฮึบออกมาก่อนออกมาก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัวเวียนหัวเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน
ขาดตอนไปไหน อ้าว อาการอาการเป็นไงกันเนี่ย
โอ้ย อาการไม่ค่อยดีเลยอ่ะพี่เอก
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอหาของกินแป๊บนึงก่อนเนี่ยเมื่อกี้มีรถขายพิซซ่ามาขายตรงนี้แล้วไม่รู้หายไปไหนแล้วอ่ะ
เขาหายไปแล้วไง
เออหิวพิซซ่ากินชิ้นเดียวไม่อิ่มอ่ะ
ไม่อิ่มอีกเหรอ
เออไม่อิ่มไม่อิ่มเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปบ้านเพื่อนดีกว่าไหมอ่ะ
เออใน
ไปหาข้าวเออข้าวเช้ากินกันดีกว่า
ในบ้านเพื่อนอะนะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้มันเช้าแล้วอ่ะจะกินข้าวเย็นก็ใช่ที่ไปหาข้าวเช้ากินกันดีกว่า
มัน มันใช่เหรอ
<laughs> ดูซิว่าบ้านไหนจะมีข้าวเช้าให้เรากินฟรีบ้างนะ
แล้วเราเอาอะไรไปอ่ะ
เออเออเราไม่ต้องเอาอะไรไปอ่ะเราเราเราไปเฉยๆอย่างเงี้ยเราเอาอะไรไปดีอ่ะ
เราจะ เราจะเดินไปเหรอ
เรางั้นเราเอารถอันนี้ไปดีกว่า รถกระป๋อง
รถกระป๋องเลยเหรอ
อ่าตามมาตามมาเดี๋ยวขี่เอง
อ้าวแล้วไหนบอกแกขี่
อ่ะไงก็ได้เอาเอามาขึ้นมาให้มันได้อ่ะขึ้น <laughs> ขึ้นได้แล้วโอเคโอเคโอเค
ขับไปลุย
ไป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 โอ้โหเพื่อนเพื่อนชนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจเพื่อนโอ้ยเพื่อนเพื่อนเราไม่ใช่รถบัม
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อะไร
เดี๋ยวก่อน
รถเขาล้มไปแล้ว
<laughs> ไหนรถล้มเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูก่อนกลับไปดูก่อนมีคนได้รับบาดเจ็บเปล่า
เออรถเขาล้มไปแล้วอ่ะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนได้รับบาดเจ็บไหมมีไหม ไม่มี
ไม่น่าจะมีนะ
ไม่มีแล้วใช่ปะ
เขาพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ไปแล้วเหรออ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวเราไปดูซิเอ้าโอ้โหฝนตกเฉย
เอ้ย ฝนตกอ่ะพี่ฝน
อย่างนี้ต้องรีบต้องรีบต้องรีบเข้าบ้านเพื่อน ดูซิว่าวันนี้เขาจะมีอะไรให้เรากินบ้างตอนเช้านะ
ฝนตกน้ำท่วมแน่เลยอย่างนี้
โอ้โห หลังนี้หลังนี้ดูมีเงินนะเอ้ยนี่ไงร้านขายพิซซ่า
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเปิดเปิดเปิดให้บริการ
เฮ้ยเขา เขาเปิดเบเกอรี่อยู่ด้วยนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ไหนบอกเปิด
อ้าวโธ่เพื่อน
ไหนบอกเปิดเนี่ยเอา
เพื่อนร้านเปิดไม่ใช่เหรอ
กระโดดเข้าไปเร็ว
เพื่อนร้านเปิดอ่ะ ฮะยังไงเอารับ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 
รับรับรับวางโยนเข้าไป
โดดแล้ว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 มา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 เดี๋ยวรับรับรับ เพื่อนเปิดให้บริการแล้วยังไงกลายเป็นงี้อ่ะ
พี่เอกว่าเขาเปิดให้บริการนั่นแหละ
ลงมาลงมา ลงมาดิลงมาดิ ลงเออโยนลงไปเลยนี่นี่
เฮ้ยมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย
แล้วคนขายไปไหนแล้วอ่ะ
คนขายไม่อยู่อ่ะดิ
เอาคนขายไม่อยู่แต่เขาเขียนว่าเปิดนะ
เขาเขียนว่าอู้เย็น
เป็นไงมั่งอ่ะ
หนาวอ่ะ
หนาวเหรอ
อ๋อ
แล้วพิซซ่าอยู่ไหนแล้วมีแต่ขนมเค้กอะดูดิ
ยังทำไม่เสร็จเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมมืดตื้อๆเลยอ่ะ
บ้านหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
หายเฉยเลย
บ้านหายทั้งหลังเลยอ่ะ
โอ้ บ้านหลังนี้ไม่ให้เรากินข้าวเช้า
โอ
เดี๋ยวเราไปหลังนี้ไปหลังนี้นี่นี่
้ หลังนี้
หลังนี้หลังนี้หลังนี้
นี่ใครเนี่ย เขาเป็นใคร
โบบูเอออะไร <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดาวเทาถูกน้ำท่วมเฮ้ยพี่เอกน้ำท่วมจริงอะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวน้ำจะท่วมที่นี่แล้วอ่ะทำไงอ่ะ
น้ำท่วมจริงอะ ฝนตกแรงขนาดนี้น้ำท่วมจริงๆ
แล้วมันไม่ขึ้นรถเนี่ยมานี่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนเปล่าไปหาข้าวกินเรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
ละเอาไปไปตรงไหนอ่ะตรงนี้ได้ไหมอ่ะบ้านใครเนี่ย
เอาตรงไหนก็ได้
โอ้ยตรง
บ้านหลังนี้อ่ะ
ตรงนี้ดูเหมือนเขาจะเปิดอยู่นะ
บ้านเปิดใช่ไหม
เออ
มีคนอยู่เปล่าอ่ะฮัลโหลฮัลโหล
ล็อกทุกหลังเลยอ่ะ
กดติ้งตองกัน ติ้งตอง
ติ้งตองล็อกทุกหลังเลยอ่ะ
ไม่มีใครอยู่อ่ะ ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่ก็เข้าดิ
เออ ไม่มีใครอยู่อ่ะ
มันเป็นธรรมเนียมของเรา
เป็นธรรมเนียมของเราเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้เดี๋ยวเอาเครื่องตัดหญ้าตวัดเข้ามา
เครื่องตัดหญ้าตวัดตวัดอีท่าไหน <laughs> ตวัดยังไงทำไมถึงเข้าไปอยู่ข้างนอกอ่ะ
ตวัดตวัดตวัดปับปับ มันไม่ได้อะต้องเอานี่แทนเอารถเข็นรถเข็น
เอาอะไรอ่ะ เข็นเร็ว
เอารถเข็นนะ เข็นได้ไหมอะอยู่ไหนรถเข็นหาไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาถุงนอนมาก่อนแล้วกัน
นี่นี่รถเข็นรถเข็น รถเข็นตวัดเข้าไป ตวัดอ้าวเราเข้ามาแล้ว
อ้าวแล้วพี่เอกเข้าได้ที่ไหนอ่ะ
เอาถุงนอนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงนอนกันถุงนอนถุงนอนอยู่ไหนเนี่ย
เข้ามาดิ
เข้าได้ไงอ่ะอยู่คนละทาง
มาแล้วเข้ามา เข้ามาเลยเออ
ได้แล้วมา มีอะไรกินบ้างเนี่ย
ไม่มีใครอยู่อ่ะ
เออเขาไปไหนอ่ะ
โอ้
ทำอะไรมากินหน่อยดิ
ทำอะไรให้กินอ่ะมันไม่มีอะไรให้กินนะมันกดอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
เอาเขาไม่เปิดเหรอ
เออเขาไม่เปิดไม่มีคนอยู่
อืม
ไม่มีคนอยู่ออกไปข้างนอกดีกว่าเจ้าบ้านไม่อยู่
เออเจ้าของบ้านเขาไปไหนกันหมดนะฝนตกตกอย่างเงี้ย
ไม่รู้ดิ แล้วมันกดที่นอนไม่ได้ด้วยนะ
มาเร็ว
กดที่นอนไม่ได้อ่ะ ปึ๊บ
ลงไปลงไปลงไป
เดี๋ยวตวัดออกตวัดออก
ตวัดออก <laughs> เดี๋ยวเข้ามากันทั้งคู่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาดิ
มันออกไม่ได้ไง
โถอะไรของพี่ฝนเนี่ย
ที่นอนเนี่ยที่นอน มาแล้วที่นอนมาแล้วออกมา
วางแล้ววางแล้ว พี่เอกวางแล้ว
ออกมาเร็วๆ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เออ ไม่มีคนอยู่บ้านเลยอ่ะ
แล้วเราจะทำอะไรกันดีอะเนี่ย
ดูบ้านหลังบนบ้านหลังบนเร็วๆใช่ใช่ใช่ไปบ้านหลังบนหน่อย
บ้านหลังบนเนี่ยเหรอ เฮ้ยยังเหลืออีกหลังนึงอะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมีคนอยู่มีคนอยู่ มีเพื่อนอยู่ อ๋อเพื่อนเป็นคุณชายอยู่บ้านนี้นี่เอง
เพื่อนชื่อเฮนรี่เหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มีคนอยู่เปล่าอ้าวบ้านนี้เปิด
บ้านใครอ่ะ
F F J F D
เฮ้ยพี่ฝนเขามีแค่กล้วย
มีแค่กล้วยเหรอแต่เจ้าของบ้านไม่อยู่อ่ะ
แอปเปิล เจ้าของบ้านไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราดูสิดูวิวดีกว่าดูว่าบ้านไหนมีใครอยู่บ้าง
หรอ
มีอยู่ไหมเนาะ หลังนี้ที่เราจอดอยู่ หลังนี้ไง อ๋อนี่ไงมีเพื่อนอยู่เฮ้ยเรานี่นะ มีคนกำลังจะเข้าบ้าน
เฮ้ย เฮนรี่คานเข้ามาที่บ้านอ่ะ
มีคนกำลังจะเข้ามาในบ้าน
เฮนรี่เป็นไรอ่ะเฮนรี่ เฮนรี่
อ้าว
เฮนรี่ตายอยู่หน้าบ้านวะนะ
เฮนรี่ไม่สบายเหรอเดี๋ยวต้องอุ้มก่อน
อุ้มมา
อุ้มก่อนเฮนรี่ไม่สบายอ่ะ
พี่เอกอุ้มเฮนรี่มาแล้วพี่ฝน
อุ้มไปแล้วใช่ป่ะ นี่ต้องพาไปหาหมอ
เราต้องเอาเฮนรี่ไปหาหมออ่ะ
นั่นเจ้าของบ้านหรือเปล่านั่นน่ะ
เฮ้ยทำไมเจ้าของบ้านมีรถถังด้วย
ฮึบ นี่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  เจ้าของบ้าน นี่ไงนี่ไงมาแล้วเจ้าของบ้านมาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
เราต้องเราต้องเราต้องพาเฮนรี่ไปหาหมอนะ
เจ้าของบ้านมาแล้วเจ้าของบ้าน นี่นี่คนนี้เป็นเจ้าของบ้าน
ใช่เหรอพี่เอกว่าเขาไม่ใช่แล้วแหละเขาเขาลงลงที่นอนอย่างนั้นน่าจะไม่ใช่เจ้าของบ้าน
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ต้องหาบ้านให้เฮนรี่อยู่
ทำไงเดีย
นี่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังที่หนึ่ง
หลังที่หนึ่งเหรอ
ใช่ใช่หลังที่หนึ่งหลังที่หนึ่ง
แล้วพี่เอกจะไปไงพี่เอกต้องวิ่งไปเหรอ
กดมาเลยเอาเฮนรี่วางก่อนแล้วกดมาเลย
เอาแล้วจะไปยังไงอ่ะบ้านหลังที่หนึ่งอ่ะ
นี่ฝนขอเข้าบ้านเขาหน่อย ขอเข้าบ้านเขาหน่อย ให้เพื่อนเปิดประตูให้อ่ะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ขอเข้าบ้านหน่อยนะ ขอเข้ามาหลบฝนหน่อยพาเฮนรี่มาหลบฝนหน่อยเฮนรี่ไม่สบาย
เฮนรี่ไม่สบาย
ใช่ใช่ขอหลบฝนหน่อยขอข้าวเช้ากินหน่อยชี
เฮนรี่ไม่สบาย
เราขอข้าวเช้าเธอกินหน่อยนะ
โอ้ทำไงเดียเฮนรี่ไม่สบายเนี่ย
โอ้เฮนรี่ไม่สบายช่วยรักษาให้หน่อยเร็ว
เฮ้ยคนที่เขาเป็นตำรวจหรือเปล่า
คนไหนเป็นตุงหลวดอ่ะ
นี่ไง
คนนี้เป็นตุงหลวดเหรอ
เออ
เอาเขาเป็นตุงหลวดแล้วทำยังไงดีอ่ะ
นี่นี่ตอนนี้ตอนนี้เฮนรี่นอนอยู่นี่แล้วเดี๋ยว
เฮนรี่ไม่สบายอ่ะเราขอเราขอเราขอนอนลงด้วยได้เปล่าเราเหนื่อยแล้วอ่ะขอขออนุญาตนอนหน่อยนะเราเหนื่อย
เดี๋ยวพี่เอกหายาให้เฮนรี่ก่อนนะ
โอ้เราได้พักผ่อนนะค่อยยังชั่วหน่อยนะ
นี่นี่นี่เอายาให้เฮนรี่ก่อนเอา
ขอขอเรานอนหน่อย
เอาเฮนรี่ เฮนรี่จะไปไหนอ่ะพี่เอกกำลังจะฉีดยาให้เฮนรี่อยู่เนี่ย
เออ สบายแล้วสบายแล้ว
เอาหายแล้ว
เอา ให้พี่เอกตอนนี้เขาให้พี่ฝนเป็น roommate เลยอ่ะ
เขาให้พี่ฝนเป็น roommate เหรอ
เออให้พี่ฝนเป็น roommate แล้วใจดีจุงเบยอ่ะ
ดีจังเลยอะเนี่ย
โอ้ใจดีมากเลยอ่ะนึกว่าเขาจะแบบไม่ให้เราอยู่ด้วยแต่เขาใจดีสุดๆเลย
โอ้แล้วพี่เอกยังไม่ได้เป็น roommate ใครเลย
ให้เห็นพี่ฝนเป็น roommate ไม่ได้อะให้เป็น roommate ไม่ได้มันไม่ใช่บ้านพี่ฝนนะ
เอาเหรอ
อ่ะ เขาให้เราให้เราอยู่บ้านแต่เขาถามว่ามาทำอะไรที่บ้านหนู
โอ้ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะ
เอาอะไรที่บ้านหนูขอขออะไรกินนิดนึงนะมีอะไรให้เรากินเปล่า
โอ้
ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอ
เฮ้ยมี
ไม่มีอะไรให้กินจริงๆอ่ะ
มีซอสทาโก้ให้กินด้วยนะ
โอ้แต่เขาใจดีนะมีบ้านหลังไหนให้เราขออยู่บ้างเนี่ยนี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้
เออเออ
หลังที่สองนี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้
หลังที่สองเหรอ
นี่นี่หลังใกล้ๆนี่โอ้หลังนี้หลังสีเขียวเลย
โอ้โหสีสันสดใสน่าดู
โอ้สีเขียวสวยมาเลยอ่ะไม่มีใครแบนเราเลยเหรอ
บ้านใครเนี่ย ไม่มีใครแบนเราเลย
ไม่มีใครคิดจะแบนเราหน่อยเหรอ
ใจดีจังเลย
เขาใจดีกันทั้งนั้นเลยอ่ะทำไมวันนี้ใจดีจุงเวย ฮะวันนี้ทุกคนใจดีกันมากเลยมีหลังไหนอีกไหมเนี่ย นี่หลังนี้นี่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 อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หลังที่หกหลังที่หก
เอาไปหลังที่หกนะ
อ่ะเออขอขอเข้าด้วยนะ ขอเข้าด้วยนะ
เขาก็ไม่แบนเราสักคนนะ
เขาไม่แบนเราเขาใจดีไง
เออ
อ่าเขาใจดี
แล้วทำไงกันดีอ่ะ เฮ้ยห้อง
เราก็ขออาศัยด้วยเลยก็แล้วกัน
อะไรอ่ะ
เราขอนั่งด้วยนะ
เขาไม่ใช่คนไทยหรือเปล่าเนี่ยเขาพิมพ์อะไรมาเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
เออเออ เป็นภาษาอะไรไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้เราเราเป็นธรรมเนียมอ่ะนะเราก็ขอดูในบ้านนิดนึงก่อนก็แล้วกันนะ
อืม
เพื่อนใจดีอ่ะเพื่อนใจดีสุดๆเลยนี่เพื่อนใจดีมากเลยเพื่อนมีตู้เซฟเลย
แล้วไประเบิดตู้เซฟเขาทำไมอ่ะ
ฮะไม่เราแค่มาดูเฉยๆว่าตู้เซฟเขาอยู่ไหนไง
อ๋อคราวหน้าจะได้เข้าถูก
ใช่ใช่ใช่เนี่ยใช่ใช่
ใช่ที่ไหน
ใช่ใช่ใช่ อ่าเพื่อนใจดีสุดๆเลยอ่ะเธอ
ไปไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนเขาก็แนะนำนะว่าเออตรงเนี้ยนะมีคอมพิวเตอร์ให้นั่งนะ อ่ามีคอมพิวเตอร์ให้เรานั่งนะ
รอโอ
อ่าเยี่ยมเลยเพื่อนใจดีสุดๆเลย
้
เพื่อนไม่คิดจะแบนเราหน่อยเหรอ
ไม่มีใครแบนเลย
ไม่มีใครแบนเราเลยอะใจดีกันทุกคน <laughs> แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงดีอะ
เออไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนข้างนอกข้างนอกมันท้องฟ้าสดใสแล้วเขามาวิ่งเล่นกันเต็มเลย
มี ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีนี่นี่นี่หลังนี้หลังนี้หลังที่สิบเอ็ดหลังที่สิบเอ็ด
อ้าวจะไปอีกเหรอ
อ่าต้องไปอีกจนกว่าจะมีใครที่เราสามารถให้เขา <laughs> หลังที่สิบเอ็ดหลังที่สิบเอ็ดโอ้อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีหลังนี้ดีหลังนี้ดีดูท่าทางเขาจะแบบเออใจดีอีกคนหนึ่งนะ เจ้าของไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เจ้าของไม่อยู่เหรอ
เจ้าของไม่อยู่อะดิเจ้าของไม่อยู่หลังนี้หลังนี้หลังนี้
โอ้ไปทุกหลังแล้วไม่มีใครแบนสักหลังเลย
ไม่มีเลยอ่ะเพื่อนใจดีสุดๆเลย หลังนี้ล็อกอ่ะแต่เพื่อนไม่อยู่
นี่เลยวิธีทำให้เพื่อนแบนนะ
เออวิธีทำนี้เราต้องหาวิธีทำแล้วล่ะ
ไม่เห็นต้องหาวิธีทำเลยตามมานี่มาเดี๋ยวพี่เอกเข้าไปเนี่ยเพื่อนก็แบนทันทีเลย
อะไรเหรอ เข้าไปไหนนี่นี่นี่มาแล้ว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 
มาแล้วเพื่อนมาแล้วนี่
มาแล้ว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 
บ้านสีชมพูบานเย็น
บ้านสีชมพูนี่เข้าแล้วเข้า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 ขอเข้าขอเข้าหน่อยนะขอเข้า
เข้ามาแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> เพื่อนอยู่บนเพื่อนอยู่บน
เพื่อนอยู่ข้างบนแล้วเหรอ
เออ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 นี่นี่ทางนี้โอ้โหแจ่มมากเลยอะผมสีแจ่มมากเลยเพื่อน
ทางไหนขึ้นข้างบนกัน ไหนเนี่ย
เพื่อนเราขอนอนบ้านหน่อยนะ ปึ๊บนี่นอน นอน
นอนแล้วเหรอ
นอนแล้วนอนแล้วนอน
แล้วพี่ฝนเป็นไรอ่ะ
นอนจมอยู่บนที่นอนเนี่ย
นี่ไงโดนแล้วนี่ไงแดงแป๊ดไป
โดนแล้ว โดนแล้ว
แล้วทำไมพี่เอกโดนก่อนด้วยอ่ะ
โดนแล้วเหรอให้นี่เราโดนแล้วเหรอเราตกใจ เราโดนแล้วใช่ไหมนี่เราโดนแล้วใช่ไหมเราเริ่มต้นโดนแล้วเย้
เราโดนแล้วไง ดีใจทำไมเนี่ย
เริ่มต้นโดนแล้วเย้ เย้โอ้นึกว่าจะไม่แบนเราซะแล้วเนี่ยเธอ
เป็นไงบ้างอ่ะ
เยี่ยมเลย
มาแล้ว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 
เพื่อนแล้วเพื่อนแบนเราแล้วเพื่อนแบนเราแล้วเยี่ยมเยี่ยม้เลย
โอ ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่หลังเนี่ยหลังเดิมหลังเดิมเลย
หลังที่เพื่อนแบนแล้วเหรอ
อ่า หลังที่เพื่อนแบนเราเนี่ย
เพื่อนแบนแล้วเราเข้าไม่ได้อะ
เราก็เข้าไม่ได้เราก็เลยดีใจไง
ดีใจที่โดนเพื่อนแบนอะไรของพี่ฝนกันเนี่ย
เย้ในที่สุดก็มีคนแบนเราแล้
เฮ้ย
ว
ดีใจเพราะโดนแบนคนอะไรกันเนี่ย
เย้ เย้
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.